ใต้ตา ใต้ตามันชัดมาก เวลาถ่ายรูปเห็นตัวเองในรูปรู้สึกว่ามันโทรมมาก หลังจากเข้ารับบริการฉีดฟิลเลอร์ที่ Amarante Clinic ใต้ตาค่ะมันดีขึ้นมากๆมีแต่คนทัก ดูไม่โทรมแล้วดูหน้าสดใสขึ้นพอใจมากเลยค่ะ ชื่อโบนะคะ ปัญหาที่กังวลหลักๆเลยก็คือแบบใต้ตา เวลาถ่ายรูปเวลาแบบเห็นตัวเองในรูปรู้สึกว่ามันโทรมมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่รู้จะปกปิดยังไง สุดท้ายก็retouch รูปเอา เหนื่อย จบที่การถ่ายรูปก็คือถ่ายไกลๆ กลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นโซนบริเวณนี้เนาะ แต่แบบเราก็พยายามหาข้อมูลอะไรเงี้ย ที่เลือกมาที่นี่เพราะว่าเหมือนเราเห็นพรีเซนเตอร์คุณมดดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบเออมันก็น่าจะมีความเชื่อถือในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าแบบอาจจะต้องเลือกเลือกคลินิกที่แบบดูมีความน่าเชื่อถือหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเลือกมาที่นี่จากที่ compare ไปประมาณ สองสาม ที่
กังวลเรื่องใต้ตาใช่ไหมคะมันเป็นยังไงนะคะ
ใช่ มันมันลึกลงไปอะค่ะ เวลายิ้มเวลาอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยฟิลเลอร์ ตรงบริเวณของร่องลึกตรงนี้นะคะ ก็จะ
ค่ะ
ทำหน้าที่ก็คือเติมฟิลเลอร์บริเวณนี้ขึ้นไป ตรงบริเวณของใต้ตานะคะ เพื่อ support ไขมันที่หาย
ค่ะ
นะ ก็จะทำให้บริเวณของร่องใต้ตาที่ดูลึกเนี่ยก็ดูตื้นขึ้น อีกอันนึงมันก็จะทำให้หน้าที่ในการยกแก้มตรงนี้ขึ้น ตรงร่องแก้มอาจจะดีขึ้นด้วยนะคะ
หลังจากเข้ารับบริการฉีดฟิลเลอร์ที่ Amarante Clinic ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดีขึ้นมากๆมีแต่คนทักว่าแบบเออดูแบบดูไม่โทรมแล้วดูหน้าสดใสขึ้น ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบเราดูสดใสขึ้นกว่าแต่ก่อนก็พอใจมากเลยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์